ดีค่ะ อันนี้นะคะน้องมนูนนะคะแสนกล้านะคะ ก็มาออกรถอีซูซุของเราก็เป็นคันนู้นนะคะ จอดอยู่ด้านโน้น เดี๋ยวให้น้องพูดคุยกับน้องนิดนึงนะคะว่าทำไมถึงมาออกรถอีซูซุใช้งานนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องอ้ำนะครับ ที่จะมาออกอีซูซุวันนี้ครับ มันแบบสวยดีครับ แล้วใช้งานได้เยอะมากเลยครับ
ใช้งานได้เยอะเนาะ ถูกใจในรูปโฉมไหม
ถูกใจครับ สวยมากเลย
ถูกใจเนาะ โอเค แล้วตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ พันเก้าร้อย รู้สึกยังไงกับเครื่องยนต์ พันเก้าร้อย บ้าง
ก็ มันก็เหมาะกับการใช้งานครับ
เหมาะกับการใช้งานเนาะ เพราะว่ากำลังแรงม้าเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้ายังไงก็เหลือๆอยู่แล้วเนาะในการใช้งาน โอเค วันนี้เราก็เซ็นเอกสารนะคะ ทำในเรื่องของเอกสารชำระเงิน แล้วก็ได้รับไปเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปไหว้เจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็จะได้ไปถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ได้เลิกได้ใช้ก็กลับบ้าน น้องมนูนอยู่ที่จังหวัดอะไรคะ
อยู่สุรินทร์ครับ
อยู่สุรินทร์นะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยที่รอรถ รอรถนานกี่เดือน
สองเดือนกว่า
สองเดือนนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่นเกรด ZP ตัวท็อปเกียร์ธรรมดาเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาน้องไปไหว้พระกันก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสมาชิกนะคะ ครอบครัวของน้องมนูนนะคะ ที่มาออกรถวันนี้ โอ้โห ดูค่ะเจ้าตัวเล็ก ว้าว หน้าตาจิ้มลิ้มมากเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันเนาะ เดี๋ยวหนึ่งจุดธูปให้แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางกันนะคะ มาเลยค่ะ ตอนนี้โชว์รูมของเราก็มีการปรับปรุงนะคะ ข้างหน้าก็จะไม่ได้มีรถมาโชว์ แต่ว่ารถจอดอยู่ทางด้านหลังนะคะ โอเค ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเก้าดอก อันนี้ก็ไหว้ตายายห้าดอก โอเคเชิญเลยค่ะ ขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ มาดูแลน้อง เดี๋ยวนี้เราจัดเตรียมนะคะจะได้ถ่ายรูปให้กับคุณลูกค้านะคะ คุณป๋าทักทายลูกค้าหน่อย
สวัสดีครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวหนึ่งถ่ายรูปให้ลูกค้าก่อนนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำในการ ถ่ายลงถ่ายรูปนะคะแล้วก็ ว่าอะไรล่ะทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเซลล์ค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่าวิ่งหอบมากๆ <laughs> โอเคอันนี้เราก็ได้ฤกษ์ได้ชัยนะคะถ้ายังไงก็ต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่มาใช้บริการนะคะ เซลล์หนึ่งเนาะแล้วก็ขอบพระคุณที่รอคอยรถอีซูซุจนถึงเวลาได้ฤกษ์ได้ชัยแบบนี้นะคะต้องขอบพระคุณมากๆเลยที่ให้เราได้บริการนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> ลูกค้าน่ารักมากอะค่ะขึ้นรถเลยค่ะประจำตำแหน่งเลยค่ะใครไปคันไหน <laughs> หนูไปคันนู้นโอ้หนูไม่ไปคันใหม่แล้วลูก โอ้จะลองขับวันหลังด้วยโอ้โหสุดยอดวันหลังเขาจะขี่เขาบอก <laughs> วันวันหลังเขาจะขึ้นขึ้นขึ้นคันใหม่แล้วนะอ้าวตกลงเขาไม่ให้ไปคันเก่าแล้ว เขาให้ไปคันใหม่ไปไหม <laughs> ลูกค้าชอบใจค่ะเอ้ากลับมาคืนอีกแล้ว <laughs> เขาเขาให้หนูมาคันนี้อีกแล้วลูก <laughs> โอเคค่ะก่อนออกก็บีบแต่เอาฤกษ์เอาชัยนะคะลาไปกับสาวน้อยสาวสวยนะคะเอาบ๊ายบายหน่อยโอเคค่ะเดี๋ยวน้าหนึ่งปิดประตูให้ค่ะแม่สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโควิดนะคะ <laughs> โอเคค่ะลูกค้า ลูกค้าอีซูซุมีแต่น่ารัก ยังไงก็ต้องขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่วางใจนะคะให้หนึ่งนะคะแล้วก็ทีมงานอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองของเรานะคะได้ดูแล รถสวยๆแบบนี้นะคะต้องอีซูซุเท่านั้นนะคะ สวยมากเลยค่ะกับเกรด ZP ตัวท็อปสุดนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยนะคะเอาค่ะคุณป๋าลาลูกค้าเช่นเดิมค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ